สองจอ
ของแบบในบ้านแม่พันทิพย์อีกอันนึงที่ชื่อว่าบ้านดอยตุงไง
คืออะไรเหรอ
เนี่ยเหมือนแบบเป็นบ้านแบบ เกี่ยวกับ entertainment ในพันทิปอะไรเงี้ย
จริงเหรอเราก็เข้าไปทักมาเพราะเราไม่รู้เป็นบ้านอะไรไม่รู้บ้านของใคร
เข้าทางดอยตุงอะเหรอ
ก็เลยเข้าไปทักเขาไม่รู้ว่าคือบ้านอะไร
เออนั่นแหละ แต่จะเป็นแฟนคลับนิม เคยเห็นอันนี้ป่ะเดี๋ยวนะ
เราเริ่มบ่ายที่จะบ่ายสองแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่เราถ่ายไม่ทัน พี่วัวมีเก็บไว้นอนเราไม่ค่อยมีเลย ไม่มี
มันจะมีช่วงที่พี่แบบว่า
ทำ
ขยันเก็บ จะกลับมาหา มันมีอะไรที่แบบพี่กับรอมไปเล่นกับพี่หมีวิกซีอะ แบบยังฮา ที่แบบว่า
ที่แรกพี่หมีกับพี่หมีป่ะ ที่คุยกับพี่หมีป่ะ
ตลกมากอะ บ้ากันหรือเปล่าอะ
นี่มันแรกๆกันนี่
วีคน่าจะวีคไอ้เบนยังอยู่อะมันเมื่อกี้เห็น วีคสองมั้งวีคเออวีคที่แบบผู้หญิงแบบชิลอะ
นอนเด๋อมากเลยดูดิ วันกราวออดิชั่นคลิป
ใช่วีคที่แบบแข่งผู้ชายอะ ไปเบียร์เอ๊ะเบียร์อยู่ปะวะ เบียร์ยังอยู่ ตอนนี้เด๋อเลยเหรอ จ้ะจ้ะ
งงอะเขาแบ่งอะไรกันยังไงเนี่ย
อืมคะแนนโหวตอันนี้คลิป เห็นป่ะพี่อยู่ฝั่งนี้นี่จบ
อ๋อนี่คืออ๋องงเนาะแบ่งงงๆว่ะ คะแนนแบบห่างกันอุ้ยคะแนนแบบว่า
สรุปโดนตลอดซีซั่น หยุดทานแล้ว <laughs> เป็นใหญ่นะ เราน่ะ เดี๋ยวโคตรตลกมันจะมีแบบว่าคนอื่นเขาจะเหมือนรอตอนนั้นกูผอมๆเลย
พี่ผู้หญิงใครอ่ะพี่พิงค์
พิงพิง ตอนนั้นเลยจริง
คะแนนเราน้อยสุดเลยดิ
ใคร
คะแนนรอนอ่ะ
บ้า
จริงดูดิสังเกตเลยดิ
เนี่ยนะ 11 จุดนี่1.31
เออ หมายถึงว่าเป็นผู้ชายสิคนนั้นอ่ะ
ฮะ
ดูคลิปครับ คลิปพี่ตีคลิปโป๊เปล่า
คลิปโป๊ะตีอาบน้ำเมื่อเช้า แต่ตกใจ
ใช่ไหนเราไม่มี
<laughs> บ้า
อันนี้มันตั้งแต่
ดูคนปัญญาอ่อนสองคนที่ไปเล่นกับหมีบิ๊กซีปัญญาอ่อนมากอะ
คือหน้าตาแบบนี้นี่
อ๋อนี่ตอนคอน
ฮะใช่
ดูรอนยังแบบเด็กมากเด๋ออยู่เลยอะ
สั้นนะ
จริงๆแต่ผู้ชายทั้งหมดแต่ผู้ชายทั้งหมด มาน้อยสุดเลยเห็นปะ
อ๋อเบนซ์ยังอยู่ด้วยเนี่ย
เห็นปะล่ะจริง
ใช่ตอนนั้นเบียร์เบนยังอยู่เลย
ราตรีเบ่งบานเซ่
เนี่ยเดี๋ยวดูมาแล้ว หมีปู
ๆโง่
โอ๊ย
น่าเคยจะเหนียวกว่ากัน
เออนะ ได้ข่าวว่าโตแล้ว
เย่
ไอ้รอนกี่โมงแล้วอะ
จะบ่ายสองเลย
บ่าย 40
จะบ่ายสองแล้วครับ
ฮะ
กำลังจะบ่ายสองพี่ติ๋
จะบ่ายสอง
นี่ไม่ถ่ายเลยมันต้องออกมา4 โมงทันไหมเนี่ย
เออพี่ไม่ทำผมเลยแต่ช่างผมทำกินข้าวอยู่เขาเลยบอกให้มานี่เลย
ไม่ทันไม่ทันไง
ต้องออก4 โมงใช่ป่ะ ให้รอนถ่ายก่อนดิ ดู
ใครนะ
น่าจะเป็นพี่กีอ่ะ
อืม แต่ที่สะดุ้งเงินพี่โอกรีด
สองโดนสองรอบอ่ะดู บ้าเหรอสองคนคุยอะไรกันอ่ะ
และเราไม่ไปไหนสักทีนะไม่ยอมไปไหนสักทีนะ
<laughs> แล้วเขาก็ล้อหรอ
จะออกพี่โอจะออกยังเนี่ย
หืม
ไม่ออกกันเนี่ยจะดูกันตกใจ
จวนละ เนี่ยดูไปดิ ตลกอ่ะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
พี่โบเด๋ออะ
ตลกกับพี่หมีปุ๊
อะไรเนี่ย นี่พี่หนิมปะ
อืม
ขำอะ
เขียนไงวะ
อันนี้วันไหนเนี่ยพี่โบ ตอนนี้ว่ามันประมาณวันไหน
วีคแรกๆเลยอะ วีคสองอะ เพราะว่าวีคนั้นยังไม่
มีครับ
ผมยังไม่ทำเลยพี่นาเขาบอกช่างผมกินข้าว
มันไป4 โมงอะครับ
ใช่
บ่ายโมงไม่ใช่เหรอ
ใช่ 2 โมง2 โมง
2 โมงเหรอ
เพื่อนของเรา2 โมง
นัดคิว2 โมง
ว่าชอบร้องจะดูอะไรก็ไม่รู้
ได้เดี๋ยวไปแจ้งให้ เออ
มีใครรู้จักมีร้องใครร้อง
อืม
Listen ด้วยนะ
จริงเหรอ
แต่ว่าห่วยมากเลย
มันยังไงไปร้องอะร้องฟังเซ่หรือฟังเลเซ่
พี่โบจะบ้าเหรอร้อง
ฟังเซ่
เดี๋ยวหากันนะจำไม่ได้เหมือนกัน
โห
ไม่ใช่อันนี้ นี่แหละ แต่ว่าเหนื่อยจะตายแล้วอ่ะว่าร้องไม่ไหวแล้วเพลงเกือบสุดท้ายแล้วเนี่ยของคอนอ่ะ
เดี๋ยวเหรอ
ครูวีนั่งแค่เนี้ย
ลุ้น
พอเพลงขึ้นอ่ะครูวีงง
ทำไมอะ จริงเหรอ แล้วไปเรียนกับใครมา
ไม่ได้เรียนเลยจะเอาก็แบบไม่ทันไม่รู้จะเอาเพลงอะไรพี่หวานบังคับให้ร้อง
บังคับเลย
หัวยุ่งหมดแล้วก็เต้นมาทั้งคอนเต้น